ฮัลโหลมึงสงกรานต์นี้ไปเที่ยวกันกูจองห้องพักไว้แล้วห้องใหญ่เวอร์เตรียมแต่ของที่จำเป็นจำเป็นนะแค่นี้แหละ bye เริ่มจัดกระเป๋ากันเลยเลือกแต่ของที่จำเป็นเสื้อผ้า แดดมันแรงสเก็ตบอร์ดเผื่อไปอ่อยผู้ชายโน้ตบุ๊กเจ้านายชอบตามงานวันหยุด กระทะช่วงนี้ชอบทำกับข้าว เตาอบขนมเอาไว้กินกับกาแฟ อันนี้เผื่อมื้อดึกเวลาหิว เครื่องฟอกอากาศ
เอาไปด้วยเหรอ
โหมึงก็ช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะ ลูกกู
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงเดี๋ยวลูกกูเหงา ไม่ลืมอะไรแล้วมั้ง
ลืมปลั๊ก
โรงแรมก็มี
ทีวี1ตู้เย็น1บางที่มีกาน้ำร้อนโคมไฟหัวเตียงเหลือรูเดียวไว้ชาร์จแบต
เฮ้ยแล้วทำไงอะมึงโอ๊ยงงกระเป๋าก็เต็มหมดแล้วเนี่ย
นี่ไง Toshino XP 2 เต้าเสียบสายยาว 1.8 เมตรรองรับกำลังไฟได้ 2,300 วัตต์อ๋อ มีช่องเสียบ USB ด้วยนะ
แล้วมันเก็บยังไง ลำพังคนเดียวก็พอไหวอะแต่ไหนจะน้องกิฟเชอรี่น้องวายเจนนุ่นโบโอ้โห gadget อย่างเยอะ
งั้นต้องอันนี้ Toshino CU 43 USB 4 ช่องเสียบ 3 ช่อง USB 3.1 แอมป์ สายยาว 2 เมตร สะใจเลยไหมล่ะ
งั้นกูขอ2 อันเลยแล้วกันเนาะกูว่าพื้นที่กระเป๋ากูยังพออยู่
แค่นี้ก็หมดปัญหากวนใจเรื่องช่องเสียบปลั๊กไฟไม่พอนอกสถานที่ จะชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ครบจบที่ตัวเดียวเลยพกง่ายด้วยสายก็ยาวมีช่องเสียบ USB อีกต่างหากพกได้ง่ายแล้วก็ไปได้ทุกทริปจะนั่งจะนอนจะชิลที่ไหนก็สบายแล้วทีเนี้ย แค่ไม่มีปลั๊กไฟก็เป็นปัญหากวนใจแต่ไม่ต้องห่วงครับต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับปลั๊กไฟหรืองงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีรายการนี้มีคำตอบครับเพราะนี่คือโตไปไม่งง
ใครมีปัญหากวนใจอยากให้โตชิโน่ไปให้หายงง ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ